สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม วันนี้ปูนเข้านะครับนี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นปูนฉาบนะครับนี่ พอดีทั้งปูนทั้งทรายเข้าพร้อมกันครับ เลยจะให้รถทรายเข้าก่อนนะครับนี่ อันนี้สามเพลามาเต็มเลยครับ คนขับต้องฝีมือนะครับ เลย มาเลย มาเลย ต้องฝีมือนะครับนี่ ถึงจะถอยได้ครับ มาเลย มาเลย ได้ครับ ได้ครับ โอ้ นี่จะเป็นรถแก๊ส นู่นนะครับ รถทราย เดี๋ยวจะให้ทรายเข้าก่อนนะครับ เพราะว่าปูนจะลงใช้เวลานานนะครับ วันนี้มาก็มาพร้อมกันนะครับ เป็นอย่างนี้แหละครับ เวลาว่างก็ว่างนะครับนี่ เวลาเข้าก็เข้าพร้อมกัน นี่เดี๋ยวทรายมาอีกพ่วงหนึ่ง แล้วปูนจะเข้ามาอีกพ่วงหนึ่งครับ เป็นปูนสองพ่วง แล้วก็ทรายสองพ่วง จะเข้าวันเดียวกันนะครับนี่ เดี๋ยวรถพ่วงถอยก่อน อันนี้ทรายครับ เตรียมลง อันนี้จะเป็นท่อประปานะครับนี่ ต้องดูท่อประปาด้วยครับ ยังไม่ได้แก้ไข อ้าว หักเลย เดี๋ยวโยกใหม่ก่อน พี่เอก บล็อก 100 ก้อน ของยายรวน ตั้งลำนะครับ นี่นะครับ โอ้ เมื่อกี้มีสายเข้าครับ จังหวะช็อตเลี้ยวเข้ามา ฝีมือมากนะครับ นี่ครับ ล็อกลูกแล้วครับนี่ โอ้คนขับนี่ฝีมือนะครับนี่ โอเคยกเลย นี่ครับ ปูนเตรียมจะลงแล้วครับเมื่อกี้พอดีรถทรายมาก็เลยให้รถทรายออกก่อนให้รถทรายเข้าก่อนนะครับ จะเป็นปูนลงตรงนี้ครับ อันนี้เราจะลงแค่ลูกก่อนนะครับอีก ส่วนแม่ก็จะไปลงข้างใน เสียดายพื้นมันมีแต่ โคลนนะครับนี่ ทรายสวยครับ โอเค พื้นมันเละนะครับนี่ เวลานั้นก็โอ้ อนาคตจะลาดพื้นแน่นอนครับไม่งั้นมันจะทำให้ปนกับทรายนะครับนี่ เรียบร้อยครับ ทรายจากศรีสะเกษครับผม นี่เดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะเอาแม่ไปเทข้างหน้าครับ ก็เขาทำห้องเช่าครับ ฮีโน่500สวยงาม โอเค เดี๋ยวเอาแม่ไปเทข้างนอกนะครับผม ลงเลย เดี๋ยวโดนหลังคานะครับเนี่ยต้องดูก่อน เลยลงเลย
แล้วมันไปไกลอยู่บ่ครับไปที่ตรงนี้
นี่นะ
นี่บ่
ครับต้องขามเลย
เดี๋ยวผมจะรถจอด
ครับ เราจะมาดูที่ลงทรายครับเลย ไปเตรียมถอดลูกนะครับนี่ เราจะลงตรงนี้ครับ ครับ อะไร ไปตัด อ๋อ โยกไหม แมนอยู่แมนอยู่ เดี๋ยวโดนสายไฟครับนี่ แค่นี้แหละ แล้วโดนสายไฟแล้วเปลี่ยนข้าง อยู่นี่ทีนี้ เอากลัวโดนสายไฟเลยต้องเอาหัวไปทางนู้น เห็นด้วยครับ แฉะหมดเลย แฉะหมด
แกมาเลยนี่ เดี๋ยวถ้าติดก็ต้องเทนั่นเลย
ครับ ใช่ต้องเทหินคลุก เวลานั้นมันจะได้แน่น มาแล้วครับตั้งลำใหม่ครับ ตั้งลำใหม่
ลำ
ต้องดูสายไฟด้วยนะครับนี่ อันตราย คนขับต้องรอบคอบ อันไหน ตัวไหนครับ ปูนมาน่าจะ900ลูกครับ มาพ่วงหนึ่ง งวดที่แล้วก็มา900ลูก มาเป็นปูนไอเสือพลัดนี่ ปูนฉาบมันจะ40โล ครับ ยาวมายาวมา เห็นปะ อีก พอ นิดเดียว เดินหน้านิดหนึ่งไปหน้าหน่อยหนึ่ง เอ้ย รถเยอะช่วงเช้า
ลูกมันเทยังเทแล้ว
เทแล้วครับ มาพร้อมกับปูน มาพร้อมกับปูนเลย เวลาเข้าเข้าพร้อมกันนี่แหละ เดี๋ยวปูนจะเข้าอีกพ่วงหนึ่ง ไม่รู้จะเก็บตรงไหนหรอกเนี่ย สั่งก่อนสงกรานต์ไง แล้วมันเพิ่งได้ อ๋อ นิดเดียวไม่เป็นไรหรอก ปูนเข้าไปแล้วครับ โอ้ ต้องทำ
พนักงานกินจับมือเด้อ
เขามีคนงานประจำพวกลงต่างหาก พวกคนลงเขาจะไปรับมาต่างหากเลย แต่ก่อนลูกละบาท 50ตอนนี้ลูก2 บาทแล้วโอ้ยับเลย ถ้าไม่ได้2 บาทไม่ยอมอีก
จ้างเขาบอก
ครับลูกละ2 บาทเลย
อันนี้จ้าง หรือตัง
ก็ผมให้ต่างหากไงค่าคนลงต่างหาก
900ลูกก็1,800
ใช่
ไม่หาคนลงเองเลย
โอ้ค่าลงปูนมันไม่ใช่ <laughs> ธรรมดา
ไม่ต้องมีคนแบกมีอยู่
ต้องมืออาชีพเขาลง
เห็นผมแบกปูน เราก็ต้องมาทำ
ขนาดมืออาชีพเขายังแตก 4-5 ลูกเลยพวกปูน
ผมโตไม่วางเกินวัน ไอ้เรื่องมันแต่ว่าเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวเราสมัยแม่ก็สร้าง
โอเคครับสำหรับคลิปนี้
ตอนหลังแบกจีแล้วนะ
ขอเพียงเท่านี้ครับผม
พงลี
แกโลฮะ
เอ้ยพงลีเยี่ยม
คุณได้ยิน
เราไป นะ เดี๋ยวเราพูดเราเดี๋ยวเรา